องค์นี้ตอนซื้อมานะ ก็ยังแบบ มันมันเป็นกรอบที่เชื่อมเลยอ่ะเชื่อมติดตรงนี้เลยอ่ะ ตอนที่เช่ามาเนี่ยเนี่ย เนี่ย แล้วผมก็แงะออกมาแต่ผมก็ยังไม่เคยแกะออกมาเลยนะเนี่ยมันก็อ้าเนี่ยเนี่ยเชื่อมติดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยคือเขาล็อกติดแงกเลยอ่ะนะครับแล้วผมก็งัดออก นะผมเช่ามาเนี่ยผมก็งัดออก งัดออกแล้วก็เก็บไว้เลยนะก็เลยยังไม่ได้แกะออกมาเลย แล้ววันนู้นไอ้พามก็บอกเอ๊ะองค์นี้มันเก๊หรือเปล่าเนี่ย ผมก็เลยเฮ้ย แหมไม่ได้ละ พระองค์นี้แบบโอ้โหแบบ เนื้อหานี่แบบปึ๊กเลยอ่ะก็เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาแกะออกจาก เลี่ยมแข็งจริงนะแข็งแบบเนี่ยเห็นไหมฟองน้ำติดเกอะกังเลยอ่ะผมหักเนี่ยไม่ได้แกะนะเนี่ยหักแบบเอาครีมบิด มันก็แบบโอ้โหพี่ดูดิเนี่ย ข้างในเขาเหมือนติดกาวไอ้แบบกาวอะไรนะกาวกาวยางอ่ะนะกาวแบบกาวยางอ่ะติดไว้อยู่ข้างในเนี่ยโอ้โหมันเหนียวมากเลยอ่ะ ก็ดูแล้วก็ แกะเลย เห็นไหมข้างในเนี่ยเพิ่งจะ นั่นออกมา แข็งมากเลยอ่ะ แข็งจริงๆเดี๋ยวผมจะแกะออกมาดีกว่า ไม่รู้จะ เนี่ยหน้าที่ผมในแต่ละวัน โอ้โห
เขาทำกันแตกรึเปล่า
สมัยก่อนก็น่าจะอย่างนั้นนะครับพี่ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำให้แตกหรือเปล่า โอ้โห เราควรจะบีเราควรจะบีออกไหม เสียวอะ ไม่เคยเจออะเลี่ยมแบบเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวพอดีอะ โอ้โหเสียวอะใจหายแวบเลย เฮ้ยออกแล้ว อือหือ
เอาร้อนร้อนลนหน่อยไหมครับ
เอาเอาอะไรนะ
เอาร้อนร้อนลนหน่อยไหมครับ
อืม ออกไหมโอ้โห คือเขาเหมือนก็ติดกาวไว้อะ
แน่นตับเลย
ผมกลัวไม่ได้อะไรหรอกกลัวคอหัก ออกแล้ว อือหือ มีเลี่ยมแบบไม่ต้องแบบคาดหวังที่จะออกกันเลยเนี่ย เชื่อมตะกั่วติดไว้เลยเนี่ย เฮ้ย เออมีเรื่องเล่าให้ฟังเวลาที่แกะพระเนี่ยต้องระวังนะวันวันก่อนที่เราซื้อนะ ที่เป็นพระบูชาเอ้ยขอโทษที่เป็นพระสมเด็จนะ คือแกะไม่ดีอ่ะเนาะไปขายทองแล้วแกะไม่ดีโอ้โห พระหักเสียดายมากเลย ไม่งั้นได้เงินเป็นล้านนั่นน่ะ ใครที่มีแบบนั่นนะ กรอบทองแบบมีพระอยู่นะแล้วมีพระเก่าๆนะ นำมาได้นะนำมาแกะก่อนได้นะบางทีคนที่เขาเป็นช่างทองเขาแกะไม่ดีนะต้องระวังนะนะครับเนาะอันนี้ต้องสำคัญคือถ้าเกิดเขามีความรู้แล้วเขาถนอมพระโอเคบางทีเขาแกะเอาแต่ทองเนี่ยนึกออกว่าเขาไม่ต้องสนใจพระอันนี้ไม่ได้นะผมบอกให้เป็นลมเลยนะเออเสียดายมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย ดูดิ โอ้โห โอ้โห นี่คนอื่นเขาบอกหลังลายผ้านะครับของผมนี่หลังหลังพึ่งนะฮะ โอ้โหโอ้โหกรอบโกกิเลยอะ ดูซิว่าการระเบิด เป็นยังไงบ้างโอ้โหแท้ดูง่ายเลยเว้ยเฮ้ย เพอร์เฟกต์จริงๆตรงนี้ เดี๋ยวเราคงต้องแช่แช่น้ำออก เนาะถ้าไม่งั้น มันจะไม่หลุดอ่ะ นะ อันนี้เป็นลพบุรีนะครับเนาะเป็นเป็นพระชินเงินลพบุรีนะครับเนาะเนี่ยตรงนี้จะมีก้อนปะปะอยู่ก้อนหนึ่งนะนะครับ เนาะเส้นลึกนะหน้าลึกดีเส้นลึกดีนะครับเนาะการระเบิดนี่ก็ชัดเจนนะครับเห็นปะ แต่ว่าโอ้โหแบบโดนเลี่ยมแล้วก็ชื้นร้อนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ พระเนื้อชินลพบุรีต้องระวังนะ มีซ่อมได้ ต้องระวังซ่อมนะเพราะพระเขาแบบคอหักได้ง่ายอ่ะนะพระเนื้อชินเนี่ยบางทีคอบางๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หักง่ายอ่ะนะครับ เนาะแต่ผมต้องค่อยๆแกะตรง ตรงฟองน้ำออก เนาะนี่ก็ลูกค้าแบบเรียกว่าอะไรเก็บมานานอ่ะเนาะเก็บมานาน เผื่อใครที่มีนะไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคีนะแบบชุดพระสมเด็จวัดระฆังบางพรมนะนะครับได้นะยินดีเลยนะครับเนาะท่านไหนที่แบบว่า เนาะมีนะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเนื้อชินเนื้อดินนะครับเนาะเป็น ชุดเบญจภาคียอดนิยมได้หมดนะครับเนาะผมรับเช่าทุกสภาพนะครับเนาะ รับเช่าทุกสภาพนะครับ โอ้โห เราค่อยๆแงบออก สุดยอดเลย แบบเขาติดกาวไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมคงต้องแช่น้ำออกแล้วนะผมคงจะเลาะออกให้ดูนิดเดียว นะ เลาะออกให้ดูแบบส่วนหนึ่งนะ โอ้โห มา แบบกลังมากเลยอ่ะ กลังสุดๆนะเดี๋ยวผม ต้องค่อยๆแช่แล้วก็ค่อยๆเอาออกแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะ เนาะแต่ว่าโอ้โหเขาแบบ คือแบบสมบุกสมบันมากเลยอ่ะในการเก็บอ่ะเนาะ สมัยก่อนคนเขาก็หวงแหนนะเป็นพระที่น่าหวงแหนนะ วันนี้รู้สึกว่าจะ มี ขี้ผงเยอะมากเลย นะครับเผื่อใครที่มีนะก็ได้เลยพระเนื้อชินเนื้อดินนะครับเนาะ เบญจภาคีนี่รับเช่าทุกสภาพนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะนะครับ